ก็ไปต่อเลย
อืม
ไม่ดับ
อุดแจมเลยพี่
แน่น
เนี่ยมาเจอคอนคอร์ดครับผม
ว้าว
ของพี่เขาขายนะครับขายกันนี้ พี่แกบอกว่าทำมา ก็หมดไปหลายตังค์ครับลูก ลูกก้านข้อ ลูกก้านข้อเลย
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย
อ๋อทำหมดเลยเครื่องทำคือทำจบมาเลยนะเครื่อง พร้อมแบบ ซื้อไปก็เติมมันขี่อย่างเดียวพี่บอก
ได้ เอ่อไอ้พวกสเตอร์โซ่อะไรกิฟหมดทุกอย่างกิฟหมดเลย
นี่ดู ของผมก็มีอยู่ RXZ แต่ยังทำไม่เสร็จ
อ๋อ ก็คิดดูดิปั้นจะใช้เงินเท่าไหร่
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
อืมของผมก
นี่แค่หลิงอ่ะหลิงล้อนี่ก็เท่าไหร่แล้วนี่เราปัดเอาเงาเองนะ
็ ครับอ๋อเนี่ยนะ
ปัดเองหมด
โอ้สวยเหมือนกันนะพี่นะปัดนะ
อ่าปัดทรายก็เรียกปัดเงาทราย
กระดาษของผมทำไปนิดหน่อยนี่ก็หมื่นกว่า
หลักหมื่น
ยังไม่ได้ทำสีแบบนี้นะ
ถูกอันนี้มาครบเลย
อืมอันนี้ก็
ที่ทำให้ครบเลย
ทำสีมาแล้วอืม
จบเกมขี่ได้เลยกระบูเบิกใหม่
นี่ครับเดี๋ยวให้ดูคาบู นี่ครับคาบู ร้อยสามสิบสองซีซีครับ พร้อมขับพร้อมขี่อันนี้ โอ้นี่มาดบอก ทูทียังเห็นอยู่ โอ้แจ่มมากอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะ ครอบคอตรงนี้ก็มีอยู่นะครับ ปัดเงาเดี๋ยวเรากำเบรกดูหน่อยโอ้เบรกก็โอเคอยู่อ๋อนี่คลัตช์คลัตช์
เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ชม
โอ้คลัตช์เขาจะนี่ไอ้บอกน้ำมัน
อ่า
ทูที ก็ยังใช้ได้อยู่นะพี่นะ
ของเดิมมาเลย
โอ้นี่ดูนี่น้ำมัน ทูที อยู่ตรงกลางโอ้
ได้ เป็นเป็นกล่องของมันเลยนะ
ส่วนส่วนส่วนมากไม่ใช้ไม่ค่อยได้แล้วตอนนี้ <laughs> เออ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วหมดแล้วนี่ ฝาอะไรพวกนี้เดิมหมด
โอ้แจ่มเลยพี่
เพียงแต่ว่าพี่เปลี่ยนฝาถังน้ำมันเพราะว่าฝามันไม่ได้แล้ว
ครับครับ
แค่ว่าต้องใช้กุญแจสองดอก
อ๋อโอ้ยฝา
เพราะว่าฝาใหม่ไงนี่ใหม่เลย
ของผมน้ำรั่วฝาวันก่อนน้ำมันน้ำเข้าอะไรพวกนี้มีปัญหาตรงนั้นแหละ
ใช่ นั่นแหละมันมันต้องเปลี่ยนไง มันมีเหตุผลที่ต้องเปลี่ยนไง
โอ้หน้าไม้ก็สวยนะ นี่ชุบเลด
มันคอจะติดอย่างนี้เลย
อ๋อ นี่ก็ สาดกิฟ อันนี้ก็ปัด นี่ปัดมาแจ่มเลย ท่อนี่ผ่ายังนะ
เพราะเดิม
ท่อเดิมเลยโอ้เสียงก็ เสียงดีมาก
เห็นไหมนิ่ง
สุดยอดเลยนะ ลูกก้านข้อคือทำมาหมดแล้วนะทุกคนกันนี้
ใช่ครับ เห็นไหม
นี่แต่
ไปเลี้ยวครบ ไปหน้าไปต่ำไปสูงไปท้ายไปเบรกนี่
ครบเลย
ครบ
ก็คือพร้อมพร้อมขับเลย
ไปไม่เห็นไหมขึ้นหมด
อ๋อนี่วัดรอบก็ขึ้น
วัดรอบ ขึ้นหมดทุกอย่าง
ก็แจ่มเลยนะ
พร้อมขี่อ่ะ ไม่ต้องไปทำเลย
ขับขับยาวๆเลยนะ
ยาวมากก็ดูดินิ่งไหม
นิ่งมากเอ้ยเครื่องก็เงียบ เครื่องเงียบมาก
ก็ทำมาหมดแล้วไง
ทำที่ร้านไหนนะเครื่อง ทำเอง
ก่อน
อ๋อนี่นะก็ทำเองด้วยครับเครื่องโอ้เงียบมากครับ
ได้ นี่มันมัน
โอ้แจ่มมากนะ
ที่แรกมันเป็นลูกปืนเป็นก้าน
อ๋อ
ก้านมันมีปัญหา
ครับ
เปลี่ยนเลย เปลี่ยนลูกปืนก้านเปลี่ยน เห็นไหมพวกปาเก็ตอะไรใหม่หมดแล้ว
อืมโอ้เงียบมากนะเครื่อง
ก็ดูนิ่งไหม
นิ่งนิ่งนิ่ง นี่ฟังเสียง
ขี่ยาวๆอ่ะในนี้แล้ว save น้ำมันด้วยนะบอกเลย ไม่ไม่ได้เติมเติมเพราะว่าไม่ได้ขี่ไปนาน
อ๋อไอ้ลูกลูกนี่ลูกไซส์อะไรนะ
ขยับขึ้นมาเบอร์หนึ่ง
อ๋ออ๋อก็คือเดิม
อ่ายี่ห้าเป็นห้าสิบอะไรนี่แหละ
อ๋อ
นี่นี่ไฟเบรก
ไฟเบรกก็ออกนะครับนี่
เห็นไหม
นี่
เห็นไหม
นี่ภาษีกาด ปีห้าหกนะ
หกห้า
สองห้า
สองห้าหกห้า
หกห้าอ่า
ปีหน้านู่น
ปีหน้า
ธันวาปีหน้า
โอ้อีกปีหนึ่งเลยอย่าเออ
เต็มเต็มเกินปีด้วย
เกินปีเกินปี
เพราะพี่ต่อบวก
ปีหนึ่งกับปีกับสองเดือน
ใช่
กว่าจะกะแล้วโอ้
ถ้านับสิ้นปีเนี่ยก็ ยาวเกินปี
นี่ก็คือขับ ไกลๆได้เลยนะนะ
เราสบาย
โอ้โห
คาบูเบิกใหม่
โอ้ชอบตรงที่น้าทำเองเลยนะ
เพราะ ต้องทำเองไม่ถ้าทำเองมันประหยัดไง
แจ่มมากแจ่มมาก ครับครับใช่ใช่
ไอ้ลูกปืนไอ้เปลี่ยนซีล
สีโน้นี่สะอาดมากดูว่าโชคสะอาดกิ๊บเลย
ซีลโช้ค ไม่ก็ซีลเปลี่ยนใหม่แล้วหรือหรือทำใหม่หมดเลยเพราะว่าซีลแตก
อ๋อ
เปลี่ยนซีล
เออใช่ใช่นี่
แต่ที่เหลือของเดิมหมดเพราะว่าเราไปชุบไง เราส่งชุบ
อ๋อ
ไอ้ปากเป็ดอะไรพวกนี้อยู่ครบหมด
นี่ดูรถไม่ชนหนักแน่นอนนะนี่กันเลยก็ยัง ของเดิมอยู่อะกันเลย
ใช่
ด้านบนก็เดิมอยู่อะตรงนี้ยังไม่มีการหักคานงออะไรทั้งนั้นโอ้ รถแจ่มมากนะ
ก็บอกแล้วเอาไปใช้รถจะเป็นรถของคนบ้านๆซึ่งเขาไม่มีไม่มีตังค์ไปทำอะไรไง
อ๋อ ครับ
มันเสียทะเบียนก็ขาดรถก็เสีย
อ๋อ
ก็สรุปแล้วเขาก็เลย
นาเลย
ไม่มีตังค์อ่ะไม่มีตังค์แก้
อ๋อก็นาไปเลยซื้อมาเลย
เพราะมันทำเยอะได้มันทำเยอะ
โอ้
ถ้าถ้าเราไม่ทำเองมันก็เยอะ
ครับครับโอ้
ก็โดนช่างกันเยอะ
ใช่ใช่ลายตั้งลายตั้ง
ได้
นี่ดูว่านี่ของเดิมหมดเลยนะเนี่ยเดิมหมดเลย โอ้โห สโลนิ่งมากสโลนิ่งมาก ใครสนใจก็เดี๋ยวเบอร์ติดต่อตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์ติดต่อไปให้อีกทีนึงนี่ครับ เบอร์ รถสวยมาก
สายคลาสสิกไม่ควรพลาด
แจ่มเลยนะแจ่มเลย
ควรพลาด เห็นไหมเครื่องนิ่งไหม
นิ่งมากนิ่งกว่าอาร์
แล้วเสียงเงียบกริบเสียงเงียบกริบ
เอ็กซ์ แซด ผมอีก ใช่ครับ เครื่องเงียบมาก โอ้นานทีจะได้มาเจอเสื้อลม
ได้รอบเนี่ยเห็นไหมรอบเวลาเบิ้ลรอบนิ่งเห็นไหม
โอ้ยรอบขึ้นเร็วด้วย
แล้วดิก็บอกมันมันควานมาหมดแล้ว
โอ้ยแจ่มมากเลยนะ
เห็นไหมกระแทกปุ๊บนิ่งเลย
โอ้โห มาเจออีกแล้ว
คนคนที่ชอบพลาสติกอ่ะเอาไปเถอะคุ้ม
ใช่ใช่ครับ
ถ้าไปทำมีห้าหมื่นเนี่ย
<laughs> เออใช่ใช่ นี่ดูว่ากันเลยพวกตรงนี้นะครับ ยังแบบกิ๊กกิ๊กอยู่เลยดูนี่ นี่ตรงนี้ก็ยังไม่หักไม่งอนะ ของผมเนี่ย ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยนะ ไอ แซด ผมรู้สึกว่าตรงเนี้ย แต่คันนี้ดูครับนี่ดูผมไม่ได้ดู แล้วแกนโชคหน้านี่ใสกิ๊กเลยครับ นี่ดูแกนใสมาก แล้วก็นี่ปัดเงา คือน้าแกทำด้วยตัวเองอะนะครับแกบอก ล้อนี่ก็หนึ่งแปดห้านะล้อหน้าล้อหลังนี่เท่าไหร่ ล้อหลังเอ่อล้อหน้าหนึ่งแปดห้าล้อหลัง อ๋อสิบเจ็ดหนึ่งแปดห้าใส่ล้อหน้ากว้างก็สวยนะนะนะ
ใช่มันมันดูเต็มไง
ครับ
ดูอิ่มไงจริงๆล้อเดิมมันเป็นสิบแปด
สวย อ่าอ่า
หน้าหลังเลยแต่ด้วยความว่ายุคนั้นน่ะด้วยความว่ายุคนั้นน่ะยังไงเราก็ต้องแปลงเป็นสิบเจ็ด
อ๋อครับครับอืมใช่ใช่
ใช่ไหมหลิงหลิงต้องเป็นสิบเจ็ด
ยางสิบแปดก็หายากด้วยแพงด้วย
หน้ากว้าง ถูก โอ้โหแล้วก็ใส่ดอกข้าวโพด
อืม
ถ้ายุคเก่าเขาต้องใส่ดอกข้าวโพดแล้วก็ข้างหน้าเป็นลายวินเทจลายตรง
ครับ อ๋อนี่นี่นี่ลายตรงฮะโอ้ตามเหมือนกับแบบออกโรงงาน
ไหนนี่แหละ
สมัยแบบออกโรงงาน
โอ้ประมาณนั้นประมาณนั้น
โอ้น่าเก็บเองเลยเจียมเลยนะนะ
เนี่ยเก็บให้เองหมด
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
ถ้าถ้าจริงๆบางไอตัวบางกรเดิมของมันอ่ะมันถูกมันมีอยู่แล้วมันสามารถขึ้นไปก็เป็นสิบแปดไงกว้างไง
อ่าอ่า อ๋อปลักอ๋อ
พอเราโหลดลงอีกรูหนึ่งก็ก็เป็นสิบเจ็ดได้เลยเพราะโรงงานเขาทำมาสเปคอยู่แล้ว
ก็เลยต้องมา อ๋อ นี่คือไม่ได้เจาะนะอ๋อมันเป็นอ๋อ
ไม่เจาะเดิมเดิมเดิม
นี่เดิมๆมัน อ๋อ
เดิม
เฮ้ย เพิ่งรู้นะ เพิ่งรู้ ผม
ถ้าถ้าถ้ารถไม่เดิมอ่ะ
อ๋อ
มันจะมันจะไม่มันจะไม่มีรูนี่อะไรบางโคนเดิม
อืม เอ้ย ผมเพิ่งรู้เนี่ยเล่น
นี่
อาร์ เอ็กซ์ แซด
ใช่
เล่นมาสักพัก เพิ่งรู้ว่าตรงนี้มันให้ขยับได้แบบนี้
โอ้ให้ขยับ
ส
ให้ขยับเล่นล้อได้ไง
อ่า สลับล้อสิบเจ็ดกับสิบแปด
โอ้โอ้
เอ้ย เพิ่งรู้ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่
สิบเจ็ดกับสิบแปดแล้วแต่ว่าจะเล่น
อ๋อ
แล้วก็เห็นไหมปากปากยาง
นี่ก็มียามาฮ่าด้วย
ของเดิมหมดทุกอย่าง
นี่คอสวยมาก คอสวยมาก
นั่นแหละก็ถึงได้บอกว่าเห็นไหมล่ะ
โอ้ คุ้มคุ้มเลยนะ สามหมื่นนะ
ทุกอย่าง
โอ้
ให้เอาไปใช้อ่ะบอกให้เอาไปใช้เพราะว่าเราจะเอาเงินไปทำร้าน
ครับผมแจม อ๋อ
ให้เอาไปใช้ใช้
แต่ว่าก็รู้สึกว่าก็ฝรั่งเริ่มมาเที่ยวเยอะขึ้นนะนะ
เยอะขึ้นเรื่อยๆแบตใหม่นะแบตใหม่หมดเนี่ย
โอ้ย
เห็นป่ะ
โอ้แต่ดังเสียงใสเลย
ใช้ได้ก็คือของเดิมมันแหละ
ครับ
ถ้าว่าส่วนใหญ่ชุดแต่งอ่ะถ้าเราจะไปเพิ่มใช่
ครับ
เพิ่มตัวนี้เพิ่มตัวบางแต่
ครับ
มันจะเป็นแบบปากออกมาอย่างนี้สวยๆเป็นชุดแต่ง
อ๋อ นี่ตอนตอนสมัยวัยรุ่นนี่เท่าไหร่ได้นะตอนสมัยน้าวัยรุ่นที่ออกออกออกโรงงาน
ประมาณนี้เลย เท่านี้เลย
ก็ประมาณสามหมื่นไง
ใช่แล้วทีเนี้ยตอนเนี้ย น่าอีกไม่นานต้องมีเป็นแสน
ครับก็ราคามันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนนี้
ใช่เหมือน RXZ ไง RXZ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอ่ะ
อ่าอ่า ก็ก็แบบ
เห็นไหมล่ะ
ขี้เหร่ขี้เหร่ก็หมื่นกลางๆแล้ว
มันต้องมี
แต่พวกนี้ก็น่าจะพอๆแหละราคามันแพงๆพอกัน
ทีแซดที แซด RXZ ที
ครับ
แซด ที แซด ก็เล่นเพราะเราก็เล่นมาก่อนสมัยยุคหนึ่งยุคหนึ่ง
อ๋อนะก็เคยเล่น อ๋อ
สมัยยุคหนึ่งก็เล่นอันนี้ใส่เบาะกระดาน
ครับ เออนี่ก็บอกแบบตำ <laughs> อ๋อบอกเดิมแบบนี้เลย
อันนี้เบาะเดิมแต่ที่เบาะเดิมแต่ว่ามันมันจริงๆมันหนาวนี้
อ๋อนี่นะไปปาดมาแบบสมัยก่อน
เออใช่แล้วก็แล้วก็เสริมอันนี้
อืมเผื่อไป
เพราะว่าตัวนี้แต่ก่อนมันมีไงเอาไว้รัดเอกสารไว้ล็อกหมวกกันน็อก
อ๋อ อ๋อ messenger ก็ใช้กันเมื่อก่อน
ใช่ใช่ถูก
โอ้ยแจ่มมากเลยนะ
จี ที โอนี่ชิดไปเลยนะสมัยนั้นสมัยนั้นก็ไม่เล่นนะ จี ที โอ อ่ะ
อ๋อ
บอกเลยแต่เดี๋ยวนี้แพง
<laughs>
จี ที โอ แพง
ใช่ใช่ทียูแพงกว่า
แต่แต่แต่ก่อนไม่เล่น
อืม
แต่ก่อน จี ที โอ คือรถส่งแก๊ส
อืมอืมครับครับ
ไม่มีใครสนเลยถ้าวัยรุ่นยุคนั้นเล่นนี้ทั้งนั้น
อืมแต่พอมาเดี๋ยวนี้โอ้โห จี ที โอ ราคาแบบ
ใช่โดด
กุมกำมับเลยถ้าใครอยากจะได้นะ
แต่จริงๆแล้วอ่ะเล่นคอร์ดดีกว่า
ครับผม
เพราะว่ายามาฮ่าเนี่ยมันผ่านผ่านหมด
อ๋อครับครับ
ที่เหลือเนี่ยมีครบหมดอ่ะ
ครับผม
บางโซ่ส่วนใหญ่ยุคนี้หาไม่เจอแล้ว
อืมบางโซ่นี่ก็เดิมด้วย
บางโซ่เต็มเขาเรียกบางโซ่เต็ม
ครับผม
ยุคนี้ไม่มีแล้วที่เห็นไปดูได้เลยรถแต่งๆหรือรถ
ครับ อ่าอ่า
เดิมๆนะส่วนใหญ่บางโซ่จะเป็นเป็นเปลือยแล้ว
ครับเป็นครึ่งเดียวแบบนี้
ใช่ครึ่งเดียวบางคนบางโซ่เต็มคือรถเดิมๆที่ออกจากโรงงานไม่มีแล้วไม่มีแล้วนะ
อื ม นี่ถ้าเศรษฐกิจ phuket ดีเหมือนเมื่อก่อนนี่ลั่นเลยเนี่ย
ลั่นแน่นอนเครื่องใหญ่ เลขสวยด้วย
เออใช่ครับผม โอเคขอบคุณน้ามากครับผม
ครับ
เดี๋ยวไปบอกทีมงานนะใครสนใจจะซื้อ เดี๋ยวให้โทรติดต่อมาเบอร์โทรเอแล้ว
สายคลาสสิกอ่ะไม่ควรพลาด
ใช่ครับนะ
ไม่ควรพลาด
เออ
เอาไปใช้แบบ
สวยมากสวยมากโอ้ยคิดถึง RXZ ขึ้นมาจับใจเลยฮะ
เนี่ยสตาร์ทเหมือนเดิมไม่มีอะไร
สตาร์ทนิ่มมาก นี่ดูอะจึงเดียวติดเลยครับผม
จบ
อืม
นิ่งๆ